ขอเกี่ยวกันนะครับ จะมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง วางตะขอเกี่ยวไว้บนตำแหน่งที่ต้องการ แล้วร้อยด้ายใส่รูเข็มเป็นเส้นคู่ ขมวดปมให้แน่น แทงเข็มใต้ผ้าให้ตรงกับตำแหน่งที่วางตะขอเกี่ยว จากนั้นแทงเข็มใส่ช่องตะขอด้านใน ดึงด้ายให้ตึง แทงเข็มลงบนผ้าด้านนอกช่องตะขอ จากนั้นแทงเข็มขึ้นในช่องเดิม ดึงด้ายให้ตึง ทำเช่นนี้ประมาณ สี่ถึงหก ครั้ง แล้วสอดเข็มซ่อนใต้ผ้า แล้วแทงเข็มขึ้นที่ช่องต่อไป ทำซ้ำวิธีเดิมจนครบทุกช่อง จึงผูกปมด้ายให้แน่น แล้วตัดด้ายที่เหลือทิ้งนะครับ